น้องลำไยไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มีคนจับภาพมาว่าไปกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับครับเข้าไปเที่ยว มันส่วน อาจจะเป็น AI
อ่ะ
เนื่องตอนนี้ AI มันไม่รู้ว่าภาพไหนภาพจริง เป็น AI หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอาจจะเหมือนอยู่บ้างนะครับ อาจจะเป็นทรงคนเหมือนกันเป็น AI หรือเปล่าต้องดูภาพด้วยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ AI มันเยอะ
แต่คน
ผมอาจจะเป็นจริงครับก็ว่ากันไป คืออันนี้ก็มันสุดแล้วแต่แล้วก็มันเหนือการควบคุม มันเป็นเรื่องของวัยรุ่น มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่เหนือการควบคุมก็ ทุกคนก็มี วุฒิภาวะ ก็ให้ตัดสินใจก็การรักกันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมก็ทำได้ดีที่สุด คือใครไม่เป็นในห้างประจักษ์ชัยผู้มากด้วยดราม่าท่านจะไม่มีจิตใจอันกล้าแกร่งขนาดนี้ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นดราม่า ฝั่งของลำไยหรือฝั่งของยูกิ แต่งชุดอะไรเนี่ยมันก็ต้องปลงและก็ทำใจ ผมอยู่กับธรรมชาติของการสร้างศิลปิน ผมก็รับได้ครับ ก็ควบคุม
อย่าออกสื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนั้น แต่ว่าด้วยความที่มันเหนือการควบคุมอะเรื่องความรักความใคร่มันห้ามใจกันไม่ได้หรอกครับ เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม ขอให้ทำงานได้นะครับ ขอให้ทำงานรู้หน้าที่ ตั้งแต่มีดราม่าตั้งแต่วันที่ 4 มีนา จนถึงวันนี้
โอ้ยอาจารย์
วันที่ 7 ตุลา
จะครบปีแล้ว
ลำไยก็ยังไม่มีวันไหนที่หยุดเลย ยังทำงานยังอยู่หน้าสื่อตลอด แล้วก็ ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆในการแสดง ก็ถือว่า เอาผลงานเป็นตัวชี้วัดอยู่ ก็เขาเข้าใจครับน้องเหนื่อย น้องก็อยากจะมี feel น้องก็อยากมีประมาณนี้ก็ทุกวันที่
พักผ่อน
3 ตุลา น้องก็จัดวันเกิดอยู่แถวเลียบด่วน ไม่ไกลไปจากเลียบด่วนรามอินทราจนไม่รู้จะไปร้านไหนบ้างแล้วร้านคาราโอเกะร้านไหนก็ไปกันหมดแล้วนะครับทีมคนจีนทีมนอนทีมนี่ก็ทุกทีมแล้ว ก็เลยว่าอยากไปญี่ปุ่น ก็ แล้วก็สนับสนุนนะครับ
ตามนั้น
แต่ว่า AI ไปด้วยหรือเปล่า เราก็ไม่รู้มันหลุดมา
ก็ AI เนาะดูว่าเป็น
ครับ
AI ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับก็ให้ได้ ผมก็อยากจะแนะนำในสิ่งที่ดีแหละแต่ว่าสิ่งที่เขาเกิดขึ้นแล้ว มันก็ไม่ได้เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายจนสังคมยากแท้จะให้อภัยนะครับ ก็ ปรับตัวปรับปรุงตัวเองไหนที่ดีก็จะได้แค่บอกครับที่จริงเขาเป็นคนสาธารณะ ก็เป็นห่วงนะครับ การวางตัวแต่ในเมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว 10 ปีแล้วลำไย จุดกำเนิดของลำไยกับค่ายไหทองคำมันครบ 10 ปีแล้ว ต่อจากนี้ผมก็รับได้ทุกสถานการณ์ก็ยินดีด้วย ไม่ว่าจะคบกันหรือว่าจะ จิ้นกัน ยูกิพีพีจะจิ้นกันหรือจะจริงกัน อันนั้นก็ มันเป็นสีสันของวงการคนดังไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ผมว่าหน้าที่บริหารคิวแล้วก็สร้างนักร้อง
โดนอีกแล้ว
ก็เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการเป็น case study แรกในโลกใบนี้ ซึ่งกินนีสบุ๊กอาจจะบรรจุไว้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่ ก็ไม่เคยเห็นคนไหนที่ไปกินปลากระป๋องใน ในสนามบินอาจจะเป็นฎีกาเลยนะเนี่ยอาจจะระดับศาลฎีกาเลยนะต้องมีมาตรการว่า ไม่กินปลากระป๋องหรืออะไรที่ถ้าปลาทุเรียนเนี่ยเราพออนุมานได้แต่ปลากระป๋องเนี่ยบางที มันก็ไม่ได้เหม็นจริงหรือมันไม่ได้ส่งกลิ่นเหมือนกับปลาร้าตวงเหมือนกับปลาร้าตุเขาเรียกว่าปลาร้าโหน่งซึ่งมันก็เหนือความคาดหมายที่ คนอย่างปุถุชนของเราเนี่ยจะไปคิดได้ว่าพอเราขึ้นเครื่องไม่ทัน เรากลัวเข้าเกตไม่ทัน ทีมงานก็ซื้อมาม่าแล้วก็ปลากระป๋องแล้วไปบดมาม่าต้มไม่ได้เพราะว่ามันจะอืดท้องมันจะยืงก็กินได้อยู่ระดับหนึ่งนะแต่ปลากระป๋องเนี่ยเขาซื้ออยู่ตรงแถวๆสนามบินอะเกตแล้วมีคนไทยเอามาให้ด้วยอย่างเงี้ยก็เลยเซฟไว้เฉยครับก็เปิดกินไม่ได้คำนวณถึงเลยครับแต่ถ้าเป็นผิดพลาดประการใด เราสัญญาว่าต่อไปเราจะไม่ทานปลากระป๋องที่สนามบินครับอยู่บนเครื่องหรือไม่รู้เลยคือมันไวมากคนที่ถ่ายคลิปมาก็คือคนที่ไปด้วยกันนั่นแหละน้องที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวครับก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เจตนาให้เป็นคอนเทนต์หรือดราม่าแต่อย่างใดครับ
บอกให้น้อง
ก็เปิดเลยถ้าพรีเซนเตอร์ยังเคาะยังไม่ทันการกระแสแบบนี้ต้องตีเหล็กตอนร้อนผมเลยไม่รอว่าใครจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ผมเลยจะทำปลากระป๋องตายายแล่มเพราะว่าผมได้ลิขสิทธิ์จากอาจารย์หมูคันไถนะครับคนแต่งเพลงยายแล่มนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์ยายแล่มโดยแท้จริงเนี่ยเพื่อที่จะใช้คำว่ายายแล่มเป็นเครื่องหมายการค้านะครับไม่ว่าจะเป็นกะปิก่อช้างตายายแล่ม ปลากระป๋องตายายแล่ม ยาสตรี ฟิตกระชับระงับกลิ่นตายายแล่มปลากระป๋องเที่ยวนี้ต้องไม่มีกลิ่นเพราะว่ายายแล่มการันตี